แล้วของบางอย่างเขาปล่อยหลุด QC มาได้ยังไง คือของบางอย่างเขาไม่ได้เรียกปล่อยหลุด QC นะ เขาเรียกว่า QC เขาอย่างนี้เขาเอาอะอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเมื่อวานยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีดที่มัน ตัวล็อกอาจจะไม่ค้ำถึง center ไม่ใช่เล่มนี้นะ เนี่ยบางทีตัวล็อกค้ำไม่ถึง center ก็มีบางทีเขาก็ปล่อยออกมานะเพราะเนื่องจากว่าเวลาใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักมันก็เข้าที่เข้าทางของมันเองอ่ะก็เนื่องจากเงื่อนไขในการประกอบ แล้วก็ มันจะเวลาอยู่ที่ฝ่ายงาน QC เนาะเขาจะมีตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าคุณเจอตัวอย่างแบบนี้นะ อย่างนี้เรียกไม่ผ่าน ถ้าเจอตัวอย่างลักษณะแบบนี้นะนี่ก็เรียกว่าไม่ผ่านเขาจะมีตัวอย่างให้ดูว่าจะเจอแบบ 3-4 อย่างเนี่ยในการผลิตของมาชิ้นหนึ่งอ่ะเขาจะมีตารางให้คุณดูเลย แต่ถ้าของออกมาหน้าตาประมาณนี้นะ เขาไม่ได้เรียกใบแดงเขาเรียกใบเหลืองให้เรียกหัวหน้างานมาดูซิมาประเมินว่าจะซ่อมจะแก้หรือจะปล่อยผ่านแล้วเขาก็จะไปจดทำข้อมูลอีกทีหนึ่งนั่นคือวิธีการ checklist ของ QC เขาก็จะมีวิธีการตรวจของเขานะครับ แต่บางที่โรงงานที่เขาไม่ได้เน้นอะไรมากไม่ได้คือเอาว่าง่ายๆอ่ะ มีดในบ้านมีดที่ขายอยู่บนโลกใบนี้เนี่ย ไม่นับของก๊อปนะมี2ประเภท ประเภทที่1คือสินค้าที่เน้นทำแบรนด์เช่นอย่างเงี้ย CRKT มีแบบสั่งโรงงานผลิตเน้นทำแบรนด์มีรุ่นมียี่ห้อแบบหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งคือเขาไม่เน้นทำแบรนด์คือมันมาเป็นกล่องแบบนี้มันเป็นมีดโรงงาน เหมือนมีด FBI QQ อ่ะ เป็นกล่องเลยเหมือนกล่อง souvenir ดำๆอ่ะแล้วก็มียี่ห้อหน่อยก็ยิงเลเซอร์มาอยากยี่ห้ออะไรก็ยี่ห้อนั้นแต่เป็นมีดของแท้นะเป็นแบรนด์โรงงานเพียงแต่ว่าคุณภาพในการผลิตคุณภาพของ QC อ่ะเขาไม่ได้สเปคมากเนื่องจากว่าเขาเน้นขายคุณภาพสินค้าเขาไม่ได้เน้นขายแบรนด์เพราะฉะนั้น QC เขาไม่ค่อยเข้มแข็งมาก QC เขาแบบนี้ก็ปล่อยผ่านได้แบบนี้ก็ผ่านได้แค่พอใช้งานได้ก็ใช้ได้แล้วมั้งแต่เป็นมีดของแท้มีคุณภาพประกับด้ามมีคุณภาพใบมีดอบชุบแข็งมีคุณภาพจริงตามระบุเพียงแต่ไม่เน้นทำแบรนด์มีดพวกนี้ก็มีแล้วมีเยอะด้วยในมีดแบรนด์จีนอ่ะไม่ใช่ของก๊อปนะเป็นของแท้ลักษณะคล้ายๆมีดแลนด์ แต่ไม่ได้มีกล่องแบบแลนด์เนี้ยเป็นกล่องแบบเรียบๆแต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเช่นมีดออคโตพุสที่ผมเคยเอามาขายอ่ะมันมีหลายยี่ห้อเลยที่เป็นบริษัทคนจีนเขาเอาเข้ามาขายอ่ะเอาออกมาจากโรง CNC แล้วก็ผลิตออกมาแล้วก็ไม่ต้องการจ่ายค่าแบรนด์เยอะเพราะฉะนั้น QC เขาจะไม่เข้มแข็งมากก็คืออะไรปล่อยผ่านได้ใช้ได้ใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันก็เข้าที่ แล้วที่เนี้ยสำคัญคือราคามันจะไม่แพงมากแต่ผมว่ามาขายเมืองไทยมันก็ไม่ค่อยดังนะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ มันไม่ค่อยมีแบรนด์ไงมันเหมือนของเอามาใช้ทั่วไปอ่ะพอของเอามาใช้ทั่วไปลูกค้าจะถาม คือถ้ามองถ้าเทียบเลเวลนะมันเป็นเกรดที่ต่ำกว่ามีดแบรนด์จีนลงไปอีกอ่ะมันก็เลยทำตลาดได้ยากผมก็เลยหยุดการขายเอาไว้แค่นั้นขายได้ไม่ดีขายมีดจีนขายดีกว่านะครับ